สวัสดีทุกท่านนะครับ พบกันอีกครั้งกับช่อง Ma Doo Gun อยู่กับผมปอนนะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องของการนำเข้าปืนจากต่างประเทศนะครับ พอดีว่ามีหลายท่านเนี่ยคอมเมนต์สอบถามกันมาเยอะมากนะครับ ถามว่าถ้าเราจะสั่งซื้อปืนเองจากต่างประเทศเนี่ยมันมีวิธีการมีขั้นตอนอะไรยังไงนะฮะรวมถึงบางคนบอกว่ามีเพื่อนจากต่างประเทศนะครับ ให้ปืนมาฟรีๆเราจะสามารถเอากลับเข้ามาได้ไหมจะนำเข้าได้ไหมก็เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับว่ามันสามารถทำได้ไหมแล้วมันมีขั้นตอนอย่างไรนะครับ โดยหลักที่เราถือปฏิบัติกันมาเนี่ยโดยส่วนใหญ่ที่หลายๆท่านทราบนะครับก็คือ ไม่สามารถนำเข้าเองได้นะฮะเพราะว่าการนำเข้าอาวุธปืนเนี่ยเราจะต้องได้รับใบอนุญาตซะก่อนนะครับใบอนุญาตตัวเนี้ยเรียกว่าใบปสองนะครับก็คือเป็นใบอนุญาตในการนำเข้าอาวุธปืนจากต่างประเทศนะครับ มันก็จะคาบเกี่ยวกับกฎหมายในพรบอาวุธปืนปีสองสี่เก้าศูนย์นะครับในมาตราเจ็ดแล้วก็มาตรายี่สิบสี่นะครับคือมาตราเจ็ดเนี่ยเป็นการนำเข้าหรือการมีปืนสำหรับประชาชนทั่วไปนะครับในส่วนมาตรายี่สิบสี่เนี่ยจะเป็นเพื่อสำหรับการค้านะฮะ เดี๋ยวผมจะ เปิดกฎหมายให้ดูแล้วกันนะฮะพอดีว่าผมมีกฎหมายพรบอาวุธปืนเตรียมมาด้วยนะฮะ มาตราเจ็ดนะครับห้ามมิให้ผู้ใดทำซื้อมีใช้สั่งหรือนำเข้าซึ่งอาวุธปืนหรือเครื่องกระสุนปืนเว้นแต่จะได้รับใบอนุญาตจากนายทะเบียนท้องที่นะครับ อันนี้คือมาตราเจ็ดนะฮะ ดูที่มาตรายี่สิบสี่นะครับ มาตรายี่สิบสี่นะครับห้ามมิให้ผู้ใดทำประกอบซ่อมแซมเปลี่ยนลักษณะสั่งนำเข้ามีหรือจำหน่ายซึ่งอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนสำหรับการค้าเว้นแต่จะได้รับใบอนุญาตจากนายทะเบียนท้องที่ เนี่ยครับกฎหมายบัญญัติชัดเจนนะครับว่าการจะสั่งนำเข้านั้นต้องมีใบอนุญาตนะฮะก็คือใบปสองนะครับ ทีนี้ถ้าเราจะสั่งเราจะต้องทำยังไงนะฮะก็แน่นอนว่าถ้าสมมุติท่านมีความสามารถในการที่จะไปขอใบอนุญาตปสองได้เนี่ย ท่านก็สามารถสั่งนำเข้าได้นะครับเพราะว่ากฎหมายบัญญัติไว้ชัดเจนนะครับ แต่เท่าที่ผมทราบมาใบอนุญาตปสองเนี่ยออกยากนะครับออกยากมากๆแล้วเท่าที่ทราบนะปัจจุบันเนี่ยคนที่จะเซ็นใบอนุญาตปสองได้ก็คือรัฐมนตรีนะครับรัฐมนตรีมหาดไทยซึ่งตอนนี้เขาไม่เซ็นให้นะครับเท่าที่ทราบมาจะเป็นแบบนั้นทีนี้เมื่อเราไม่สามารถที่จะขอใบอนุญาตปสองได้เราจะสั่งซื้อปืนกระบอกนี้จากต่างประเทศหรือนำเข้าปืนกระบอกนี้จากต่างประเทศได้อย่างไรมันก็มีระเบียบวิธีการปฏิบัติอยู่นะครับมันเป็นคำสั่งกระทรวงมหาดไทยนะฮะตั้งแต่ปี สองพันห้ ห้าร้อยสามสิบห้า นะครับ คำสั่งกระทรวงมหาดไทยที่ หนึ่งศูนย์แปดทับสองห้าสามห้า นะครับเรื่องจำกัดการออกใบอนุญาตให้บุคคลสั่งหรือนำเข้าซึ่งอาวุธปืนบางชนิดนะฮะพอดีว่าผมไปหาข้อมูลมาเนี่ยครับคำสั่งตามนี้นะฮะแล้วก็มันจะมีคำสั่งอีกตัวหนึ่งที่สืบเนื่องกันนะครับก็คือคำสั่งกระทรวงมหาดไทยที่ สองหกศูนย์ทับสองห้าสามห้า นะครับ เนี่ยครับเรื่องการกำหนดชนิดอาวุธปืนสั้นที่ใช้ในการกีฬานะครับที่สามารถนำเข้าได้เดี๋ยวจะอ่านให้ฟังนะฮะ เอาคำสั่งที่ หนึ่งศูนย์แปดทับสองห้าสามห้า ก่อนแล้วกันนะครับเรื่องการจำกัดการออกใบอนุญาตนะฮะ โดยปรากฏว่าอาวุธปืนสั้นที่บุคคลมีไว้โดยชอบด้วยกฎหมายมีจำนวนเพิ่มขึ้นอย่างแพร่หลายซึ่งอาจมีผลกระทบต่อความสงบเรียบร้อยของประชาชนฉะนั้นเพื่อจำกัดอาวุธปืนดังกล่าวมิให้มีเพิ่มจำนวนมากขึ้นอาศัยอำนาจตามความในมาตรา ห้าสิบเจ็ด แห่งพระราชบัญญัติอาวุธปืนเครื่องกระสุนวัตถุระเบิดดอกไม้เพลิงและสิ่งเทียมอาวุธปืนพ.ศ. สองสี่เก้าศูนย์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยจึงมีคำสั่งให้จำกัดการออกใบอนุญาตให้บุคคลสั่งหรือนำเข้าซึ่งอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนสั้นหากบุคคลใดจะสั่งหรือนำเข้าซึ่งอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนสั้นแล้วจะต้องได้รับใบอนุญาตจากนายทะเบียนท้องที่ตามความเห็นชอบของรัฐมนตรีในการขอสั่งอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนดังกล่าวต้องให้ผู้รับใบอนุญาตทำการค้าอาวุธปืนเป็นผู้สั่งหรือนำเข้าแทนเท่านั้น และร้านค้าอาวุธปืนที่เป็นตัวแทนผู้สั่งจะต้องถือจำนวนอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนที่มีตามใบอนุญาตให้ทำการค้าอาวุธปืนนั้นนับรวมเข้ากับจำนวนโควต้าของร้านนั้นด้วย สำหรับอาวุธปืนเพื่อใช้ในการกีฬาตามที่กระทรวงมหาดไทยกำหนดให้ได้รับการยกเว้นไม่ต้องถือปฏิบัติตามคำสั่งนี้แต่การขออนุญาตจะต้องได้รับความเห็นชอบของรัฐมนตรีเช่นเดียวกันยกเว้นอาวุธปืนชนิดอัดลม เป็นคำสั่งตั้งแต่วันที่ สิบ กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับ ผมสรุปง่ายๆเลยนะครับก็คือเราสามารถสั่งได้แต่ว่าเราจะต้องให้ร้านร้านค้าอาวุธปืนเป็นคนสั่งให้นะฮะ แล้วก็จะต้องไปตัดโควต้าของจำนวนปืนที่จะสั่งของร้านนั้นๆด้วยนะฮะสมมุติว่าโควต้าร้านเนี่ย ปืนสั้นสามสิบกระบอกปืนยาวห้าสิบกระบอกนะครับถ้าสมมุติเราสั่งปืนสั้นหนึ่งกระบอกนะครับไปให้ร้านสั่งให้ร้านก็จะต้องตัดโควต้าจากเดิมที่ร้านจะสามารถสั่งมาขายได้สามสิบกระบอกตัดของเราไปหนึ่งกระบอกก็จะเหลือยี่สิบเก้ากระบอกนะครับ ร้านค้าเขาก็ขาดประโยชน์ขาดรายได้ตรงนี้ไปนะฮะเพราะฉะนั้นการที่เราจะไปฝากร้านค้าสั่งอาวุธปืนให้เนี่ยเราก็จะต้องมีค่าใช้จ่ายนะครับร้านค้าก็อาจจะเรียกรับส่วนต่างที่เขาขาดโอกาสขาดผลประโยชน์ในการสั่งอาวุธปืนตรงนี้จากเรานะครับก็ลองไปถามร้านค้าอาวุธปืนดูก็มีหลายร้านนะที่สามารถสั่งให้ได้ค่าใช้จ่ายมันก็มีนะครับหลักหมื่นบาทนะฮะแล้วอีกคำสั่งหนึ่งนะครับคำสั่งกระทรวงมหาดไทยที่ สองหกศูนย์ทับสองห้าสามห้า ที่เขาออกตามมานะครับเรื่องจำกัดชนิดอาวุธปืนสั้นที่ใช้ในการกีฬานะฮะ ตามคำสั่งกระทรวงมหาดไทยที่ หนึ่งศูนย์แปดทับสองห้าสามห้า ลงวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองห้าสามห้า เรื่องจำกัดการออกใบอนุญาตให้บุคคลสั่งหรือนำเข้าอาวุธปืนบางชนิดโดยยกเว้นอาวุธปืนสั้นเพื่อใช้ในการกีฬาตามที่กระทรวงมหาดไทยกำหนด เพื่อให้การพิจารณาใบอนุญาตให้สั่งนำเข้าอาวุธปืนเพื่อให้ใช้ในการกีฬาเป็นมาตรฐานเดียวกันกระทรวงมหาดไทยจึงกำหนดชนิดและประเภทอาวุธปืนสั้นเพื่อใช้ในการกีฬาดังนี้ข้อหนึ่งชนิดลูกโม่วงเล็บรีวอลเวอร์ขนาดจุดสามสองและจุดสามแปดต้องมีลำกล้องยาวหกนิ้ว ข้อสองชนิดกึ่งอัตโนมัติวงเล็บ semi-auto ข้อ สองจุดหนึ่ง ขนาดจุดสามสองต้องใช้เครื่องกระสุนชนิดหัวตัด wad cutter และระยะห่างจากยอดศูนย์หน้าถึงบ่าศูนย์หลังไม่น้อยกว่าสิบแปดเซนติเมตรข้อ สองจุดสอง ขนาดจุดสองสองต้องมีระยะห่างจากศูนย์หน้าถึงบ่าศูนย์หลังไม่น้อยกว่าสิบแปดเซนติเมตร ข้อสามปืนสั้นยิงช้าขนาดจุดสองสองบรรจุกระสุนครั้งละหนึ่งนัดต้องมีระยะห่างจากศูนย์หน้าถึงบ่าศูนย์หลังไม่น้อยกว่าสิบแปดเซนติเมตรทั้งนี้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปประกาศณวันที่สองเมษายนสองห้าสามห้านะครับ ก็เป็นคำสั่งที่ออกตามมานะฮะในเรื่องของการกำหนดชนิดอาวุธปืนเพื่อใช้ในการกีฬาก็สรุปง่ายๆนะครับว่าคนธรรมดาเนี่ยก็สามารถสั่งได้เช่นกันนะครับแต่การจะสั่งนั้นก็ต้องขอใบอนุญาตสั่งนำเข้าก็คือใบปสองนะครับถ้านำเข้าอาวุธปืนเพื่อการกีฬามันก็ต้องเข้าเงื่อนไขในสามข้อนี้นะครับตามคำสั่งมหาดไทยที่ สองหกศูนย์ทับสองห้าสามห้า นะครับ โดยอาวุธปืนที่เข้าเงื่อนไขสามข้อนี้ก็จะไม่เกี่ยวกับร้านค้าแล้วนะครับ ก็คือจะไม่เกี่ยวกับโควต้าร้านนะฮะเราสามารถสั่งตรงได้เลยไม่ต้องผ่านร้านค้านะครับ ถ้าเป็นปืนลูกโม่เนี่ยก็สั่งได้แค่ขนาดจุดสามสองกับจุดสามแปดลำกล้องหกนิ้วนะครับแล้วถ้าเกิดเป็นปืน semi-auto นะครับปืนกึ่งอัตโนมัติเนี่ยก็ได้ขนาดจุดสามสองขนาดจุดสองสองนะฮะ แล้วก็ระยะห่างจากศูนย์เนี่ยก็ไม่น้อยกว่าสิบแปดเซนนะครับก็จะเป็นพวกปืนสำหรับการกีฬานะฮะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นปืนสั้นยิงช้าจุดสองสองบรรจุครั้งละหนึ่งนัดนะฮะที่เขาแข่งยิงกันระยะห้าสิบเมตรพวกนี้นะครับปืนพวกนี้ร้านค้าไม่ค่อยจะเอาเข้ามาขายสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันเป็นของเล่นเฉพาะกลุ่มนะฮะมันมีแค่กลุ่มนักกีฬาที่ยิงประเภทสากลจริงๆเขาถึงจะใช้นะครับแล้วทีเนี้ยการที่ร้านปืนไม่นำเข้ามาเนี่ยเขาก็ไม่รู้ว่าจะหาซื้อจากไหนนะฮะกฎหมายก็เลยเปิดช่องให้เราสามารถสั่งเองจากต่างประเทศได้นะครับแต่ก็อย่างที่บอกนะครับว่าการจะสั่งเนี่ยมันก็ต้องได้รับอนุมัติจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก่อนก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่นะครับแล้วก็ค่อนข้างยุ่งยากพอสมควรนะฮะการขอใบอนุญาตปสองเนี่ยจริงๆเราสามารถไปยื่นขอได้ที่แผนกอาวุธปืนนะครับที่นายทะเบียนอาวุธปืนท้องที่ได้เลยนะฮะต่างจังหวัดก็ไปขอที่อำเภออะไรแบบนี้นะครับแล้วอำเภอเขาก็ถึงจะชงเรื่องส่งมาที่ส่วนกลางมาที่กระทรวงนะฮะให้รัฐมนตรีเห็นชอบนะครับ ลักษณะการปฏิบัติก็จะเป็นแบบนี้นะครับแล้วในส่วนของหลักฐานเนี่ยก็เหมือนกับการขอใบปสามนะครับก็พวกสำเนาทะเบียนบ้านบัตรประชาชนนะครับแล้วก็หนังสือรับรองเงินเดือนหลักฐานการประกอบอาชีพต่างๆนะฮะ คือผมอยากจะบอกว่าถ้าเกิดเป็นปืนสั้นที่ตามร้านค้ามีขายทั่วไปปกติแล้วพวกเนี้ย ผมคิดว่าซื้อร้านเถอะนะฮะซื้อร้านดีกว่านะครับเพราะว่ามันไม่ต้องยุ่งยากเรามีหน้าที่แค่ขอใบปสามอย่างเดียวนะครับแต่ถ้าเกิดเราจะไปสั่งจากต่างประเทศเองเนี่ยเราก็ต้องเสียเงินอยู่ดีนะครับหนึ่งคือเสียจากร้านค้าที่ต่างประเทศนะครับเราจะต้องโอนเงินไปให้เขา แล้วเสียอีกอย่างหนึ่งก็คือเสียในเรื่องของค่าขาดโอกาสที่จะต้องมาตัดโควต้าของร้านปืนนะครับร้านปืนเขาคิดเราอยู่แล้วถ้าเกิดมารวมๆกันแล้วเนี่ยมันใกล้เคียงกันก็ซื้อร้านเถอะนะฮะแนะนำแบบนี้แล้วกันเพราะว่ามันไม่ยุ่งยากเท่าซื้อเองแต่ถ้าเกิดบอกว่าปืนกระบอกนั้นที่จะซื้อจากต่างประเทศเนี่ยแหมมันดีมากเลยนะสภาพมันสวยวิ้งเลยแล้วมันเป็นอะไรที่เราชอบมากมันมีความพิเศษต้องเอาให้ได้แบบนี้ก็ไปติดต่อร้านปืนให้เขาเป็นคนสั่งให้นะฮะ แต่ถ้าเกิดเป็นปืนสำหรับการกีฬาแล้วเข้าเงื่อนไขคำสั่งมหาดไทยดังที่กล่าวไปแล้วนะครับก็สามารถดำเนินเรื่องขอปสองเพื่อสั่งซื้อเองได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นนักกีฬาเนี่ยท่านก็อาจจะต้องมีบัตรมีเอกสารที่เกี่ยวข้องกับการกีฬาพอสมควรนะครับอาจจะต้องมีพอร์ตมีโปรไฟล์ที่ท่านเป็นนักกีฬาจริงๆเคยไปแข่งนู่นนี่นั่นนะครับเขาถึงจะอนุมัติเท่าที่ทราบมาจะเป็นแบบนั้นนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็มาเรียนแจ้งไว้เพียงเท่านี้นะครับหวังว่าจะคลายข้อสงสัยให้กับหลายๆท่านได้นะฮะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ